MRT เช่นกันค่ะก็เตรียมมาตรการรองรับการเดินทางของประชาชนในช่วงการประชุมเอเปคแล้วก็มีการประกาศแจ้งงดการให้บริการสถานีรถไฟฟ้า MRT ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ด้วยค่ะซึ่งจะอยู่ในช่วงของระหว่างวันที่ 16-19 พฤศจิกายนนี้ซึ่งทางด้านของรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินนะคะจะงดให้บริการรับส่งผู้โดยสารที่สถานีศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน1นาทีนะคะของวันที่ 16 พฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะไปจนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนค่ะในเวลา 18 นาฬิกาแต่ว่าผู้โดยสารเนี่ยยังคงสามารถใช้บริการรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินในสถานีอื่นๆได้ตามปกตินะคะส่วนประชาชนที่มีความจำเป็นจะต้องเข้าพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะคะ ทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศก็มีการจัดให้มีรถโดยสารบริการรับส่งค่ะบนถนนรัชดาภิเษกบริเวณแยกพระราม 4แล้วก็ใกล้สถานีรถไฟฟ้าคลองเตยและแยกอโศกมนตรีบริเวณสถานีรถไฟฟ้าสุขุมวิทแบบไม่คิดค่าบริการค่ะก็จะมีจุดรับจอดนะคะจุดส่งรับจอดผู้โดยสาร ระหว่างทางทั้งหมดเนี่ย4จุดด้วยกันค่ะจุดแรกนะคะจะหยุดรถอยู่ที่หน้าโรงแรมโมเดอร์นานะคะบายเฟอเรส กรุงเทพมหานครค่ะจุดที่2จะอยู่ที่ป้ายรถโดยสารประจำทางตรงข้ามกับอาคาร FYI Center ค่ะส่วนจุดที่3ค่ะรถจะไปหยุดอยู่ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จุดจอดรถที่4จะอยู่ที่หน้าอาคาร Exchange Tower ฝั่งถนนรัชดาภิเษกค่ะแล้วก็จะมีการปิดให้บริการลานจอดรถสถานีรถไฟฟ้าศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ระหว่างวันที่ 16-19 พฤศจิกายนนี้ด้วยโดยผู้ใช้บริการเนี่ยสามารถไปใช้บริการลานจอดรถได้ที่สถานีใกล้เคียงค่ะอย่างเช่น ท่านที่จะไปจอดรถนะคะสามารถไปได้ที่ลานจอดรถสถานีรถไฟฟ้าเพชรบุรีลานจอดรถสถานีรถไฟฟ้า3ย่าน2จุดนี้ท่านสามารถไปใช้บริการได้ตามปกติค่ะ